ต่อเนื่องจากวิดีโอที่แล้วนะครับ การที่เราจะสามารถquery แล้วก็แยกแยะฟังก์ชัน f ได้ว่าเป็น constant หรือ balance นะครับ โดยใช้การ query เพียงครั้งเดียวนะครับ วิธีการก็คือเราใช้เครื่องมือ ในการออกแบบ quantum algorithm นะครับ ที่เรารู้จักกันมาเนี่ยเรียกว่าครบถ้วนเลยนะครับ เราจะเริ่มจากเอา state 0นะครับมาผ่าน gate Walsh Hadamard ก่อนนะครับ เพื่อสร้าง superposition ของทุกๆ รูปแบบที่เป็นไปได้นะครับ ในกรณีที่เป็น n bit นะครับ ในขณะที่ขา output นะครับ เราก็จะเอา state 1มาเข้า Hadamard นะครับ เพื่อสร้างเป็น state ลบหรือ 1 ส่วน square root 2 0 ลบ 1 ส่วน square root 2 1 นะครับ จากตรงนี้เนี่ย ถ้าใครพอนึกตามได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ขา output ที่เราเอา 1 ใส่มาเพื่อสร้าง state ลบเนี่ยให้ phase ของ 0 กับ 1 มันตรงข้ามกัน เพื่อที่เราจะใช้ trick ในการทำ phase kickback นะครับ หลังจากที่ผ่าน circuit F มาแล้วเนี่ย ตัวฟังก์ชันของเรานะครับ มันก็จะ ไปปรากฏเป็น phase ของ state ข้างบนตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ตัว บิต output ตรงนี้เราก็อาจจะไม่ต้องสนใจมองว่าโยนทิ้งไปก็ได้ ผมเขียนเป็น trash ไว้นะครับ แล้วก็หลังจากออกจาก circuit มาแล้วสิ่งที่เราทำตอนสุดท้ายก็คือเราจะทำ Fourier sampling นะครับ ก็คือผ่าน Walsh Hadamard แล้วก็ measure ทั้ง n qubit นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูกันว่า ผลลัพธ์จาก การ query ในลักษณะนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ step แรกนะครับที่ สถานะตรงนี้ที่ตำแหน่งนี้นะครับ ก่อนที่จะ เข้าไปสู่ circuit ของ F นะครับ ผมเรียกว่า phi 1นะครับ สังเกตว่าที่ phi 1นะครับ เราจะได้ว่า state ตรงนี้มันคืออะไรนะครับ ข้างบนเนี่ยมันคือการเอาศูนย์ไปผ่าน Walsh Hadamard นะครับ ซึ่งเราจะได้ว่า ตรงนี้นะครับจะเป็น 1 ส่วน square root 2กำลัง n นะครับของ summation x ตั้งแต่ 0 จนถึง 2กำลัง n ลบ 1 ของ x ถูกไหมครับ แล้วก็ tensor กับ ด้านล่างนะครับ การที่ผมเอา 1 ผ่าน h นะครับ ก็จะได้เป็น state ลบหรือเขียนได้ในลักษณะนี้ 1 ส่วน square root 2 ของ 0 ลบ 1 โอเคนะครับ ซึ่งถ้าผมจะกระจาย อย่างแรกนะครับ ผมดึง 1 ส่วน square root 2 ด้านหลังมารวมไว้ข้างหน้านะครับ แล้วก็เอา0ลบ1เนี่ยกระจายไป tensor กับ x แต่ละตัว ผมจะสามารถเขียนได้ในลักษณะนี้ครับ เป็น 1 ส่วน square root ของ 2กำลัง n บวก1นะครับ ของ summation x ตั้งแต่ 0 ถึง 2กำลัง n ลบ1นะครับ ของ x นะครับ ต่อด้วย 0ลบ1 โอเคนะฮะนะครับ คราวนี้นะครับ หลังจากที่ผ่าน circuit F ไปแล้วนะครับ ขาออกมาตรงนี้นะครับ สมมุติผมให้ step ตรงนี้นะครับ เขียนแทนด้วย psi 2นะครับ เราก็จะได้ว่า psi 2หลังออกจาก circuit F นะครับ ก็คือ input รับ input อะไรเนี่ย ออกเหมือนเดิมใช่ไหมตัว circuit นะครับ รับ input เป็นยังไงออกเหมือนเดิม ส่วน output ของเราเนี่ยจะไป XOR กับขาข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้จาก state psi 2ที่ตำแหน่งนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เป็น state แบบนี้นะครับ2กำลัง n ลบ1นะครับinput ข้างบนเนี่ย register x ข้างบนเนี่ยเป็น x เข้ายังไงก็ออกไปอย่างนั้นเหมือนเดิมนะครับสำหรับ register ข้างล่างเนี่ยตอนนี้มันเป็น0ลบ1อยู่นะครับ ผมก็ต้องเอาจากที่เคยเป็น 0 มันก็จะต้องกลายเป็น 0 XOR กับ fx ถูกไหมฮะ แล้วก็จากที่เคยเป็น 1 ก็จะกลายเป็น 1 XOR กับ fx นะครับ เพราะฉะนั้นข้างล่างนี้ผมจะเขียนได้เป็น 0 XOR กับ fx นะครับ ลบด้วย 1 XOR กับ fx โอเคนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าใครมองเห็นตรงนี้นะน่าจะนึกออกแล้ว อันนี้เราทำ phase kickback นั่นเองนะครับ ก็จะได้เป็น 1 ส่วน square root 2กำลัง n บวก1นะครับ ของ summation x ตั้งแต่ 0 ถึง 2กำลัง n ลบ1นะครับ ตรงนี้พอผมทำ phase kickback นะครับ ผมจะได้ลบ 1 ยกกำลัง fx นะครับโผล่มาข้างหน้ากับ x นะครับ แล้วก็คูณด้วย0ลบ1ซึ่งผมอาจจะแยกบิตหลังออกไปเหมือนเดิมได้ ข้างหน้าก็จะเป็น x ตั้งแต่0ถึง2กำลัง n ลบ1นะครับ ลบ1กำลัง fx ของ x นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะมี1ส่วน square root 2ของ0ลบ1นะครับ อันนี้คือ state ลบนั่นเองที่ออกมาตรงนี้ โอเคนะครับถึงตรงนี้นะครับ สังเกตว่าเราน่าจะเริ่มเห็นอะไรแล้วนะครับ อย่างเช่นถ้ากรณีที่ f นะครับเป็น constant function นะครับ ถ้า f เป็น constant function แปลว่าอะไร แปลว่า fx ตัวนี้ครับ มีค่าเท่ากันหมดเลย ไม่ว่า x จะเป็นอะไรก็ตามนะครับ ผมอาจจะเขียนในลักษณะนี้ก็คือ fx นะครับ มีค่าเท่ากับ f0 แล้วกันนะครับ สำหรับทุก x เลยนะครับ มีค่าเท่ากับ f ของ 0 ทั้งสิ้น พอเป็นแบบนี้นะครับไอ้ตัว fx ตัวนี้นะครับ เท่ากันหมดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นลบ1ยกกำลัง fx เนี่ยจะมีค่าเป็นบวกหรือลบเนี่ยเหมือนกันสำหรับทุกๆค่าของ x ที่เป็นไปได้ พอมันมีค่าเหมือนกันปั๊บเราก็สามารถดึงมันไปเป็นเครื่องหมายอยู่ global ข้างนอกได้นะครับ ซึ่งไม่ว่ามันจะเป็นบวกหรือลบนะครับ เราก็สามารถเขียนได้เป็น psi 2นะครับ ก็จะอยู่ในรูปนี้ อาจจะเป็นบวกหรือลบก็ได้ ผมใส่เป็นเครื่องหมายบวกลบไว้นะครับ 1 ส่วน square root 2กำลัง n ของ summation x นะครับ ของ x นี้นะครับ แล้วก็ต่อด้วย state ลบด้านหลังนะครับ ขออนุญาตไม่เขียนอีก1 qubit ข้างหลังแล้วกันนะครับ ที่สมมุติว่าโยนทิ้งไปแล้วเราพิจารณาเฉพาะ n บิตที่เหลือตรงนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าเราพิจารณาเครื่องหมายบวกลบอยู่ข้างนอกนะครับไอ้ตัวข้างในเนี่ยมันคือ superposition ของทุกๆ state ที่เป็นไปได้ใช่ไหมครับ ที่ มี amplitude เป็น 1 ส่วน square root 2กำลัง n เท่ากันหมด เพราะฉะนั้นถ้าผมเอาตัวนี้ ไปใส่ Walsh Hadamard นะครับ สังเกตว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นผลลัพธ์ที่ผมจะได้จากการเอา0ใส่เข้าไปใน Walsh Hadamard ได้เป็นตรงนี้นะครับ หน้าตาเหมือนกันเดะเลย นะครับ แล้วไอ้ตัว Walsh Hadamard เนี่ยมันก็เป็น inverse ของตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าผมเอา state psi 2ตัวนี้นะครับ n bit ข้างบนเนี่ยไปผ่าน Walsh Hadamard นะครับ เมื่อผมผ่าน W ไปแล้ว สิ่งที่ผมจะได้ก็คือบวกลบของ ตัวนี้นะครับ ทั้งหมดก็จะกลายเป็น state 0หรือหมายถึง 0สำหรับทุกๆ qubit ทั้ง n ตัวตรงนี้นั่นเอง นะครับ เราจะได้เป็นบวกลบ0มา เพราะฉะนั้นสังเกตว่าตอนวัดนะครับ เราจะวัดนะครับได้ 0 ทั้ง n บิต ทั้ง n qubit สำหรับกรณีที่ฟังก์ชัน f เป็น constant